สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆท่านวันนี้นะคะหมวยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านหมวยนะคะ ก็คือผ้าปูที่นอนนะคะ Sweetie by Cotton Dream ค่ะนะคะ คือหมวยลงคลิปนะคะ อาจจะเป็นคลิป กินนะคะซะส่วนใหญ่แล้วเพราะหมวยเป็นคนชอบกินนะคะ แล้วลูกก็อยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอนกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะหมวยรีวิวเป็นเตียงนอนของหมวยเองเลยนะคะ เป็นเตียงนอนที่หมวยใช้นอนทุกๆวันนะคะเนาะตัวนี้หมวยก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของทางร้านนะคะ เป็นผ้าปูที่นอนลายริ้วนะคะ สีขาวนะคะอ่าของทางร้านเลยนะคะ ส่วนตัวหมวยเองอะค่ะหมวยจะมีทั้งใช้ทั้งปลอกผ้านวมนะคะ แล้วก็มีทั้งใช้เป็นไส้ผ้านวมแล้วก็ ผ้านวมสำเร็จรูปเนาะวันนี้นะคะหมวยใช้เป็นผ้านวมสำเร็จรูปนะคะ ลายริ้วเนาะผ้านวมสำเร็จรูปลายริ้วของหมวยเนี่ยของหมวยเนี่ยเป็นเตียงขนาดนะคะหกฟุตนะคะคุณลูกค้าเนาะแล้วก็จะมีเตียงข้างๆนะคะ ตัวนั้น สามจุดห้า ฟุตเนาะ สามจุดห้า ฟุตนั้นหมวยนอนคนเดียวนะแต่ว่าผ้าปูที่นอนลายริ้วของหมวยเจ็ดฟุตนะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่ะเราจะมีการเย็บแล้วก็กุ้นขอบเป็นอย่างดีเลยแบบนี้เลย เห็นไหมคะอ่าแล้วทีนี้เราก็จะตีตารางนะคะ เป็นตารางสีขาวอ่าแบบนี้เลยนะคะ ตีตารางนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เรียบร้อยเนาะก็จะเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เวลาที่เราปูมาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นลายเนี่ยได้น้อยลงนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบมันน่านอนแล้วก็ดูเรียบร้อยเหมือนที่เราไปนอนในโรงแรมเลยนั่นเองนะคะ คือลูกค้าโดยส่วนใหญ่นะของเราก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มโรงแรมรีสอร์ทและโฮมสเตย์นะคะ แต่ว่าในครัวเรือนนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อไปใช้ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนาะ เราอยากจะนอนแบบว่า feel โรงแรมในทุกๆวันนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อไปใช้ได้นะคะ อ่าแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะของผ้าปูที่นอนสีขาวนะคะ ก็คือบอกตรงๆเลยว่าผ้าปูที่นอนสีขาวเนี่ยคนจะบอกว่าเฮ้ยมันจะเลอะง่ายหรือเปล่ามันจะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่หมวยจะเรียนให้ทราบเลยว่าผ้าปูที่นอนสีขาวนะคะ ถึงแม้เขาจะเลอะง่ายนะเหมือนโรงแรมอะค่ะเขาว่าทำไมถึงใช้ผ้าปูที่นอนสีขาว เพราะมันบ่งบอกถึงว่าถ้ามันเลอะปุ๊บเราเห็นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเอ้ยเราควรจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนของเราได้แล้วนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ใช้ผ้าปูที่นอนสีขาวเนาะเพื่อที่จะได้เห็นว่าเอ้ยมันเปื้อนหรือยังมันสมควรดีเปลี่ยนหรือยังนะคะบางบางบ้านเนาะก็จะเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งบางทีก็หนึ่งเดือนครั้งนะคะแต่สำหรับหมวยเนี่ยดูความเลอะเป็นหลักเลยนะคะก็ค่อนข้างเปลี่ยนบ่อยพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นผ้าปูที่นอนของหมวยเนี่ยจะต้องใช้ความทนพอสมควรนะคะเพราะว่าของหมวยนะคะหมวยจะมี อ่าสุนัขนะคะตัวน้อยๆนะคะมอคค่ากับแพนด้านะคะซึ่งจะติดกันมากเลยก็จะมานอนด้วยในทุกๆวันนะคะสินค้าของเรามีอะไรบ้างมีผ้าปูที่นอนนะคะอ่าตัวนี้มีครบไซส์เลยนะคะจะเป็นรัดมุมสี่มุมนะคะหรือจะเป็นผ้าปูที่นอนไม่รัดมุมก็ได้สำหรับโรงแรมนะคะแล้วก็จะมีหมอนปลอกหมอนหนุนนะคะหมอนหนุนขนาด สิบเก้าคูณยี่สิบ นะคะนี่เป็นไซส์มาตรฐานเนาะไซส์มาตรฐานทั่วไปแล้วก็ไซส์มาตรฐานโรงแรมด้วยนะคะแล้วก็ยังมีปลอกหมอนหนุนนะคะปลอกหมอนหนุนของเราเนี่ยก็จะมีลิ้นแบบนี้นะคะลูกค้าเพื่อพับเก็บเนาะตัวนี้นะคะถ้าเป็นสินค้าของทางร้านนะคะเราจะมีนะคะป้ายแบรนด์เราติดนะคะทุกๆชิ้นเลยนะคะตัวนี้ค่ะเราจะมีมันมีลิ้นพอพับเก็บไปเราก็จะไม่เห็นละและที่สำคัญนะคะที่เราขายดีมากๆตอนนี้เลยนะคะลูกค้าก็คือ หมอนจัมโบ้ นะคะหมอนจัมโบ้นะคะไซส์ยี่สิบห้าคูณสามสิบสี่นิ้วนะคะดูสิคะความแตกต่างของหมอนไซส์จัมโบ้แต่ทำไมลูกค้าถึงชอบเพราะว่ามันนอนสบายคุณลูกค้ามันนอนสบายมากนะคะเวลาตอนกลางคืนนะคะหมอนก็จะมาวางคอมไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็ นอนอย่างนี้ดูซีรีส์ดูคอมไปนะคะเพลิดเพลินเจริญใจกันเลยทีเดียวนะคะทีนี้ค่ะหมูจะเรียนให้ทราบว่าผ้าของที่ร้านนะคะมีสองแบบด้วยกันนะคะผ้าของที่ร้านนะคะมีอยู่สองแบบด้วยกันเนาะอ่ามีแบบ ผ้าของที่ร้านนะคะจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะก็คืออ่าความจริงมีหลายแบบมากเลยอะค่ะก็คือผ้า ซี ที นะคะผ้า ซี ที เนี่ยก็คือผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะลูกค้าก็คือมันจะมีส่วนผสมของ cotton แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะมี ซี ที สองร้อยห้าสิบ เส้นได้นะคะ ซี ที สามร้อย เส้นได้เนาะตัวนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็จะมีสินค้าที่เราขายดีอีกหนึ่งอย่างก็คือผ้าไมโครเทคค่ะคุณลูกค้าผ้าไมโครเทคคืออะไรนะคะผ้าไมโครเทคก็คือผ้าที่ทอขึ้นมานะคะเสมือนผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใช้ทดแทนผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะคือข้อดีของเขาก็คือว่าราคาถูกนะคะคุณภาพนะคะใกล้เคียงกับผ้า cotton เนาะและที่สำคัญคือว่าเขานะคะจะมีโครงสร้างนะคะในการเคลือบนะคะตัวใยนะคะผ้านะคะมาทำให้เราเนี่ยค่ะซักทำความสะอาดง่ายนะคะและก็ที่สำคัญก็คือว่าสิ่งคราบอ่าสกปรกอะค่ะเวลาที่อ่าเปื้อนเนี่ยเขาจะไม่ฝังลงในตัวผ้านะคะทำให้เราเนี่ยซักง่ายนั่นเองค่ะอ่าเป็นคุณสมบัติของผ้าไมโครเทคนะคะ ผ้าไมโครเทค Emboss นะคะจะไม่ค่อยเงานะคะแล้วก็จะมีความหนามากตัวนี้นะคะผ้านวมของทางร้านนะหมวยแจ้งไปแล้วว่าเราจะมีการกุ้นขอบให้เป็นอย่างดีไม่งั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าซักไปซักไปตะเข็บจะแตกไหมไม่แตกนะคะแล้วก็นี่มีมีเย็บนะคะกันใยอีกต่างหากนะคะนี่ใยของผ้านวมของเราจะเป็นใยสองชั้นนะคะคุณลูกค้าผ้าไมโครเทค Emboss นะคะต่างกันยังไงนะคะต่างกันที่ ความเงาของริ้วค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะจะใช้การ steam นะคะ ความร้อนให้เกิดลายริ้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของผ้าซาตินเลยนะคะ แต่ว่าความเงาของผ้าเกิดจากการ steam ความร้อนเท่านั้นเองนะคะ จะเน้นว่าความคงทนนะคะ ทนต่อการซักล้างทนต่อความร้อนนะคะ ไม่ขึ้นเม็ดไม่ขึ้นสีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ผ้าจะค่อนข้างหนานะคะ จะไม่พลิ้วและก็เงาสวยเหมือนตอนที่ผ้าอ่า ไมโครเทคที่เป็นตัวทอนะคะ แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะคะ และก็ทนครบในจบเดียวเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าคะส่วนตัวหมวยเองนะหมวยชอบทั้งสองแบบอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็นผู้ขายนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใช้ด้วยเนาะ ใช้ emboss ก็ดีนะคะ ใช้อ่าริ้วอ่าตัวทอก็ดีนะคะ เพราะว่าเขามีความเงางามและความสวยงามอะค่ะคุณลูกค้าเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าใช้ในทางโรงแรมเนี่ยใช้ได้ทั้งสองแบบเลย ทนกับการใช้งานทั้งคู่ ทนต่อน้ำยาซักล้างทั้งคู่นะคะ แต่ว่าสมมติว่าในครัวเรือนเนาะ ถ้าหากว่าจะใช้นะคะ ก็คือใครที่บอกว่าเอ้ยใช้ผ้าลายริ้วเนี่ยมันดีตรงที่ว่าป้องกันขนสัตว์อ่าติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หมวยก็จะเรียนให้ทราบก่อนเลยนะคะ ว่าคุณสมบัติของผ้าเนี่ยไมโครเทคเนี่ยก็จะมีการไรฝุ่นเนาะ เพราะว่ามีตัวเคลือบเคลือบเคลือบของอ่าตัวเคลือบใยอยู่แล้วนะคะ เพื่อหนึ่งป้องกันไรฝุ่น ป้องกันคราบฝังแน่นนะคะ ป้องกันขนสัตว์ติดเนาะ อันเนี้ยขนสัตว์ติดเนี่ยคือมันได้มาเป็นตัวที่บอกว่าเสริมมานะคะ ความจริงอะวัตถุประสงค์ของเขาจริงๆคือป้องกันไรฝุ่นนะคะ กับป้องกันคราบฝังแน่นเนาะ แต่ว่าพอมันมีตัวเคลือบตัวนี้มา มันทำให้ผ้านุ่มผ้ารื่นนะคะ มันก็เลยได้ในเรื่องของการขนสัตว์ไปด้วยนะคะ แต่บางทีลูกค้าบอกว่าการขนสัตว์แล้วทำไมขนสัตว์ยังร่วงติดเต็มอยู่เลยคะอ่ะเราจะเรียนให้ทราบเลยนะคะว่าผ้าที่กันขนสัตว์อะค่ะไม่ไม่ไม่ได้กันว่าขนสัตว์จะไม่หลุดนะคะลูกค้า <laughs> ขนสัตว์เนี่ยมันเป็นหลุดร่วงตามฤดูกาลของเขาอยู่แล้วเนาะหรืออาหารการกินของสัตว์อยู่แล้วนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ ก็คือถ้าหากว่าคุณลูกค้าใช้ผ้าปูที่นอนไมโครเทคนะคะ การที่ทำความสะอาดอย่างเช่นว่ามันมีขนสัตว์ติดอยู่เงี้ยเราปัดออกอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าขนสัตว์ก็หลุดร่วงแล้ว ไม่ฝังแน่นติดตรงใยผ้าเท่านั้นเองค่ะ อย่างเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราก็จะมีวันนั้นของเดือนนะคะ อ่า ตัวนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้หญิงเป็นวันนั้นของเดือน ถ้าเราใช้ผ้าไมโครเทคนะคะ ที่เป็นตัวทอนะ คุณลูกค้าหมดจะเรียนให้ทราบเลยว่า คุณแค่เอาผ้าปูไปแช่น้ำอะค่ะ อ่า สิ่งสกปรกอะค่ะ ก็จะแบบละลายละ ไม่มีคราบละ แทบจะไม่ต้องใช้น้ำยาในการฟอกด้วยซ้ำไปเลยนะคะ อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษที่หมวยฝากไว้เลยนะคะ ส่วนมากอะคลิปของเราอะก็จะพาเที่ยวพากินอะไรอย่างนี้เนาะ แต่เราก็จะสอดแทรกไปด้วย อ่า แบบ สินค้าของทางร้านไปด้วยนะคะยังไงนะคะหมวยก็ขอฝากด้วยนะคะร้านผ้าปูที่นอน Sweet Dream by Cotton Dream นะคะแล้วก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งนะคะเป็น Best Sleep นะคะลูกค้าค่ะตัวนี้เนาะหมวยขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ คุณผู้ชมและคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะเพื่อมาแนะนำสินค้าของทางร้านนะคะเพื่อที่ประกอบกับการเข้าใจในการตัดซื้อตัดสินใจเลือกซื้ออ่าสินค้านะคะลูกค้าคะเพราะตอนนี้เนาะผ้าปูที่นอนหรืออะไรต่างๆนะออกมามากมายเลยการโฆษณาก็มีหลากหลายแบบหลากหลายแนวสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแล้วแต่จะโฆษณาเลยนะคะแต่ของเราเป็นโรงงานผลิตเองนะคะเราตัดเย็บเองเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคุณสมบัติของลูกค้านะคะมาที่หนึ่งนะคะเราพยายามจะคัดสรรนะคะผ้านะคะที่มีความคงทนและความสวยงามนะคะให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้าและประกอบด้วยนะคะราคาจะต้องไม่สูงจนเกินไปนะคะเพราะว่าอย่างโรงแรมอะค่ะเวลาที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนนะคะคุณไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะผ้าปูของเราคุณภาพดีราคาย่อมเยาค่ะ วันนี้ขอฝากด้วยนะคะร้านผ้าปูที่นอน Sweet Dream by Cotton Dream ไปกับทุกๆท่านนะคะเนาะทั้งผู้ชมและก็ลูกค้าทุกๆคนนะคะหวังว่าจะตัดสินใจเลือกซื้อกันง่ายขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ